สำหรับงาน Mahidol Open House เนี่ยนะครับเราก็จัดกันมาหลายปีแล้ว ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี้ยเกือบ 45,000 คน ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถึงแม้เราจะจัดเป็นระบบออนไลน์ และ 45,000 คนนี้มีถึง 1,000 กว่าคนที่สามารถเข้ามาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสำหรับคนที่มองมหาวิทยาลัยมหิดลว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาของน้องๆในอนาคต พลาดไม่ได้จริงๆครับ ต้องแวะเข้ามาดูแล้วล่ะครับ MahidolOpenHouse ครับ ฟังผมพูดมาทั้งหมดแล้ว ผมเชื่อว่าท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะมาร่วมงาน Mahidol Open House แล้วล่ะนะครับแต่ฟังอาจจะฟังไม่ทัน หรือคิดว่ามีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นที่อยากจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ Mahidol Open House หรือเว็บไซต์ Mahidol Open House ในนั้นจะมีรายละเอียดทุกอย่าง กิจกรรมมีวันไหน ทางช่องทางไหน ออนไลน์แบบไหน วันนี้มีใครมาพูดศิษย์เก่าอาจารย์ หรือศิษย์ปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามชมครับ We Mahidol We Tomorrow มหิดลเราสร้างอนาคตนะครับ แล้วเรามาพบกันครับ